ขอโทษสื่อทุกๆคนนะคะ ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ แฟนคลับ ทางบ้านด้วย คือ จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรอะค่ะ แม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นข่าว แต่คือแบบ เราไม่เคยแบบงอนกันหนักเลย แต่ครั้งนี้งอนหนักจริงๆ งอนหนักมาก <laughs> งอนน้อง แต่คือไม่ได้โกรธน้องนะ แค่เรารออยากให้ลูกง้อแค่นั้นเอง แค่เขาทักมา จะเอาชุดอะไรสีขาวพวกนี้แค่เนี้ยหายแล้วค่ะ หายแล้ว ไม่ได้มีอะไรอะค่ะ
จริงๆขอถามได้ไหมครับว่าสาเหตุที่งอนกันคือเกิดจากอะไร
อันนี้ขอ อย่างที่หนูได้โพสต์ไปเนาะก็คือแล้วหนูก็ได้ให้คำตอบพี่ๆไปในวันรับปริญญาแล้วเรียบร้อยก็คือหนูขอตอบแค่นั้นแล้วก็ในส่วนของ เรื่องที่เราเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ยหนูขอเอาไว้ให้เราคุยกันสองคนดีกว่าค่ะ
แสดงว่าหลังจากวันที่เราตอบไปเราได้มีการเคลียร์ใจกันไปแล้ว
เราก็ไปเคลียร์ใจกับคุณแม่แล้วใช่ไหมหลังจากวันนั้นที่เรา
จริงๆหลังจากวันนั้นเราก็มีการเหมือนต่างคนต่างถอยออกมาคนละก้าวก่อนเพราะว่าเราอาจจะ อารมณ์แบบนอยกันทั้งสองแล้วถ้าคุยกันอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่ามันจะต้องแบบมีการเถียงกันหรือเปล่าก็เลยถอยออกมาห่างกันมาสักประมาณ1อาทิตย์ค่ะแล้วแม่ก็อยู่ในที่ที่สบายใจก็คือมีอาจารย์สุบินกับแม่ครูก็คืออยู่แต่ว่าเราก็ยังมีการติดต่อกันเรื่อยๆค่ะจนมาวันนี้ได้มาเจอกันก็รู้สึกว่า โอเคต่างคนต่างใจเย็นกันมากขึ้นแล้วเราก็ได้ปรับความเข้าใจกันค่ะ
ขอถามคุณแม่นิดนึงว่าตอนนี้ถามว่าสภาพจิตใจคุณแม่ดีกว่า โอเคขึ้นไหมกับจากที่น้องแบบว่าได้ออกไปอธิบายไปหรืออะไรไปอย่างนี้ด้วย
ก็โอเคขึ้นค่ะโอเคขึ้นเลยอะค่ะ เพราะว่าแค่แบบไม่ต้องอะไรอะ แค่เขาแบบ ทักถามอะไรแม่นิดเดียวแม่ก็หายงอนแล้วค่ะ แม่ไม่ได้เป็นคน คือก็อย่างที่รู้ว่า คือใครถ้าติดตามเราอะ คือเราอะจะแบบเหมือนคู่แฝดเลย ก็คือตั้งแต่เด็กจนทุกวันเนี้ยก็ยังกระเตงกระเตงกันค่ะ แต่อันนี้ก็คือแบบงอนกันเข้าใจผิดกัน แค่นั้นเองค่ะ มันจะให้แม่แบบโกรธลูกอะไม่โกรธค่ะ แต่แค่น้อยใจนอยเฉยๆค่ะ
แล้วจริงๆธัญญา หายงอนยังครับผม
เราก็มีแค่ช่วงแรกๆนั่นแหละค่ะแต่ว่าพอหลังๆมา ความคิดถึงยังไงก็คือแม่ยังไงก็คือเรา ให้แม่ไปอยู่ที่อื่นแบบ วันนี้ก็ มารับคุณแม่กลับบ้านก็คือกลับบ้านด้วยกันเราก็ต่างคนต่างเย็นทั้งคู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีการคุยหาตรงกลางระหว่างกันว่าเราจะยังไง ต่อแต่คือยังไงก็หาตรงกลางได้อยู่แล้วอะค่ะแค่เรามาเจอกันแล้วเราได้คุยกันแล้วเราได้จับมือได้กอดกันได้หอมแก้มกัน มันก็ความสัมพันธ์ของแม่ลูกมันก็กลับมาแล้ว
แสดงว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เรายังไม่ได้เจอคุณแม่เลยใช่ไหม
มาเจอวันนี้วันแรกใช่ไหมหรือว่า
เพิ่งเจอวันนี้วันแรกค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าน้องติดงาน
อืมเป็นไงพอเจอกันแล้วมันแบบจากระยะเวลาตอนนั้นมันอาจจะแบบว่า
อาจจะ
พุ่งลงแต่ตอนนี้คือทุกคนก็ต่างแบบสงบไป
ซอฟต์ลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะซอฟต์ลงแล้วก็เราก็ได้คิดว่าแบบ คือทะเลาะไปก็เหนื่อยคือหนูเหนื่อยแล้วหนูก็ทำงานแล้วหนูก็ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยแม่จะอยู่ยังไง แม่จะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันมีความกังวลตลอดเวลาเราก็เลยรู้สึกว่าเลิกทะเลาะกันเถอะเลิกแบบเลิกอยู่อย่างงี้เหอะอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่เหนื่อยอย่างเดียวมันแบบมีความทุกข์ด้วยเหมือนอย่างเรามาอย่างเงี้ยถามว่าเราคิดถึงลูกไหมคิดถึงคิดถึงมาก
อืม
คิดถึงเพราะว่าไม่เคยจากกันนานแล้วยิ่งจากกันเพราะว่าแบบนอยกันอย่างเงี้ยมันยิ่งมันเป็นความทุกข์อะค่ะ เราก็ยิ่งคิดถึงเขามากเรานอนก็ ป่านนี้เขาจะอยู่ไงเนาะอยากกอดจังอยากหอมจังอย่างเงี้ย
แสดงว่าวันรับปริญญา
กับข่าว เอาพี่ก่อนกับข่าวที่มันออกไปตอนที่ธัญญาให้สัมภาษณ์มันมีผลกระทบต่อเราเนี่ยเพราะว่าหลายคนก็ พูดถึงครอบครัวเราค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันมีผลกระทบต่อคุณแม่กับธัญญายังไงบ้าง
บางคนอาจจะเข้าใจผิดอะไร
ก็ในส่วนตรงนั้นก็อยากให้ทุกคนย้อนกลับไปอ่านแล้วก็ให้มันจบแค่นั้นเลยค่ะให้มันมีแค่ข้อความนั้นที่ออกไปแล้วก็ มันมีต้นเหตุอยู่แค่นั้นแล้วก็คือให้ทุกคนรับรู้รับทราบในสิ่งที่หนูโพสต์ไปแค่นั้นหนูไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะทำร้ายแม่แต่หนูแค่อยากแก้ต้นเหตุให้มันตรงจุดแค่นั้นเองค่ะ
พี่ย้อนไปทีนึงคือปัญหาตรงนั้นตอนนี้เราเคลียร์จบแล้วใช่ไหม
ตรงนี้เดี๋ยวต้องขอกลับไปคุยกันแต่ว่าเราต้องคุยกันด้วยเหตุและผลแล้วก็จะไม่มีการไปไหนจากกันอีกแล้วค่ะ
อืมแล้วอย่างคุณแม่ทำไมคุณแม่ถึงเลือกมาอยู่ที่นี่อะครับ
เพราะว่า ก็คือตอนนั้นก็คือพี่ยินไปรับค่ะ พี่ยินไปรับแล้วก็น้องก็อยู่ต่างจังหวัดน้องไปหนูไปทำอะไรนะลูก
หนูไปรำบวงสรวงค่ะตอนนั้นก็คือวิ่งต่างจังหวัดตลอดเลยก็เลยฝากพี่อินดูแลแม่ฝากแม่ครูกับอาจารย์ดูแลแม่แล้วก็แม่ครูกับอาจารย์ก็ดูแลแม่อย่างดีมากนี่ก็ต้องขอบคุณแม่ครูกับอาจารย์มากๆค่ะ
ไปรำบวงสรวงไป 2-3 วัน
อืมพอหลังจากวันที่เรารับปริญญาหลายคนก็มองว่าน่าจะเป็นภาพที่คุณแม่ไปยินดีกับลูกแต่วันนั้นไม่มีเรา
ที่เราเคยบอกว่าอยากมี moment นั้นคุณแม่อยากให้เราไปรับปริญญาเพราะว่าคุณแม่อยากเห็นภาพนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันวันนั้นมัน
แต่พอดีมันมีเรื่องขึ้นมาก่อนตรงนี้มันแบบ
อันนี้ก็อย่างที่บอกไปค่ะหนูไม่ซีเรียสเพราะว่าหนูก็แต่งชุดแล้วก็เดี๋ยวไปรับใหม่ได้หมายไม่ใช่ไปรับใหม่หมายความ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปใหม่เออก็คือเดี๋ยววันที่10นี้ก็ตั้งใจแล้วค่ะว่าจะแต่งหน้าทำผม
คุณแม่ได้